ครับ ขั้นตอนการผลิตอาหาร ก็ นำหญ้า หวานอิสราเอล มาปั่น ครับขั้นตอนแรกก็คือปั่นปั่นหญ้าก่อนครับ หญ้าผสมแต่ละมื้อ ต้องให้กินวันต่อวันครับคือกักเก็บอาหารบ่ได้เราต้องเบิ่งไก่เราว่า ไก่เรามีจักโตไก่เรามีจักพันหรือว่าจักหมื่น เอ่อเราสามารถที่สิ ผลิตอาหารปั้นอาหารให้กินภายในมื้อนั้น ครับมื้อต่อไปก็ต้องปั้นใหม่เพราะว่าเราใช้ของวัตถุดิบคือเป็นหญ้าสด เราจะ เอ่อ กักตุนบ่ได้ครับ อันนี้ใช้เฉพาะฟาร์มไผฟาร์มมันครับนี่ก็ปั้น ครับนี่ขั้นตอนแรกครับ